สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ในหัวข้อการเขียนผลเฉลยของสมการ ODE รอบจุดสามัญนะคะ แล้วก็คลิปที่แล้วเราก็ได้รู้จักคำว่าจุดสามัญ ordinary point กับจุดเอกฐาน singular point ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เขียนคำตอบของสมการ ODE แบบอนุกรมนี้เลยนะคะ โอเค เราก็จะต้องไปโฟกัสที่จุด ordinary ก่อนนะคะ เพื่อเราจะไปเขียนคำตอบได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าคำตอบของสมการ ODE ที่ครูกำลังพูดถึง เวลามันเป็นคำตอบรูปแบบอนุกรม รอบจุดสามัญมันจะมีหน้าตาเป็นอะไรนะคะ เราก็มาที่หน้า 80 เลยนะคะ ตรงนี้ จากสมการ 4.2 ของเรา สมการ 4.2 ก็คือ y double prime บวก px y prime บวก qx y เท่ากับ 0 ถูกไหมคะ เราสามารถที่จะหา ordinary point ได้ ก็สามารถที่จะหา ordinary point ออกมาได้ เราจะเรียกมันว่าเป็น x 0นะคะ สมการ ODE ที่เราจะหาคำตอบจะเป็น ODE order 2 ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของสมการ 4.2 แบบนี้ก็ได้ หรือจะอยู่ในรูปแบบ 4.1 ก็ได้ก็คือ px y double prime บวก qx y prime บวก rx y เท่ากับ 0 แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังจะเขียนคำตอบรอบจุด ordinary point คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าเราจะเขียนคำตอบรอบจุด ordinary point รูปแบบของคำตอบ มันจะถูก fix เลยค่ะคำตอบจะอยู่ในรูปแบบในสมการ 4.3 ทันที 4.3 ก็คือ y จะต้องมีหน้าตาแบบนี้นะคำตอบเป็นอนุกรม summation an x ลบ x 0กำลัง n มันก็คืออนุกรมกำลังที่เรารู้จักกันนะคะ โดยที่ x 0นะคะที่เราจะใช้ในการเขียนคำตอบตรงนี้ค่ะ มันจะต้องเป็น ordinary point เท่านั้น ถ้าจะเอาหน้าตาคำตอบเป็นแบบนี้นะคะ x 0ตรงนี้ต้องเป็น ordinary point หน้าที่ของเราก็คือ ถ้าเราเอา y ตัวนี้ค่ะ ที่มันเป็นคำตอบไปแทนในโจทย์ที่เรากำลังจะหาคำตอบ สุดท้ายนะคะ มันจะมีกระบวนการทำให้เราหาได้ว่า an ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราได้ an ปุ๊บนะคะ เราจะได้ทันทีเลยว่า y มีค่าเป็นเท่าไหร่นั่นเอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ที่หัวข้อนี้นะคะ การหาผลเฉลยแบบอนุกรม รอบจุดสามัญหรือ ordinary point จุดสามัญก็คือ ordinary point ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ในตัวอย่างที่ 4.6 นะคะ เรากำลังจะหาคำตอบแบบอนุกรม Series Solution ก็คือคำตอบหรือผลเฉลย แบบอนุกรม ของสมการ y double prime บวก y เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นผลเฉลยแบบอนุกรมก็ต้องรู้ว่ารอบจุดอะไร ถูกไหมคะ หัวข้อนี้เราบอกว่ารอบจุด ordinary เราก็ต้องไปหา ordinary ก่อน find ordinary point เห็นไหมคะ หา ordinary point ก่อน จะหา ordinary point นะคะ เราก็จะต้องรู้ว่าจาก y double prime บวก y เท่ากับ 0 เนี่ย มันมี p เล็กใช่ไหมคะ ก็คือ 0 q เล็กก็คือ 1 2 อันนี้ analytic ก็คือหาค่าได้ ใช่ไหมคะสำหรับทุกๆ x ก็แปลว่าพอมันหาค่าได้สำหรับทุกๆ x นั่นก็หมายความว่า ordinary point มันก็จะเป็นอะไรคะ x ที่เป็นจำนวนจริงใดๆ และข้อนี้ก็คือไม่มี singular point นั่นเองแต่สิ่งที่เราจะโฟกัสตอนนี้เราโฟกัสที่ ordinary point ที่เราจะไปเขียนคำตอบ คำตอบหน้าตาแบบไหน ก็คือหน้าตาแบบสมการ 4.3 ดังนั้นเราก็ต้องเลือกก่อนว่า ordinary point ที่เราจะไปเขียนเนี่ยนะคะ เขียนคำตอบนี้เราจะเลือกจุดไหนล่ะ มันมีจุดตั้งเยอะตั้งแยะ ฉะนั้นเราก็จะเลือกจุดที่มันง่ายๆ แทนค่าง่ายๆก็คือเลือก x 0 ก็คือ 0 นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะให้ y เท่ากับ summation an x ลบ x 0 กำลัง n n เท่ากับ 0 ถึง infinity ของเรา เป็นอะไรคะ summation an x กำลัง n ถูกไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า x 0 มันมีค่าเท่ากับ 0 ไปแล้ว เราเลือก x 0 ที่เป็น ordinary point นะคะ เป็น 0 นั่นเอง นั่นก็หมายความว่า y ของเราจะมีหน้าตาคำตอบ ก็คือตัวนี้แหละ summation an x กำลัง n summation an x กำลัง n มันก็คือ a 0 x กำลัง0ไม่ต้องเขียนก็ได้ บวก a 1 x บวก a 2 x กำลัง2บวก a 3 x กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึง a n x กำลัง n และก็ยังคงบวกต่อ ถูกไหมคะ ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือ หาให้ได้ว่า a 0 a 1 a 2 a 3 a เหล่านี้เป็นอะไร นั่นก็หมายความว่าหน้าที่ของเราก็คือ หาให้ได้ว่า an เท่ากับเท่าไหร่ y ตัวนี้นะคะ let y เท่ากับตัวนี้ มันก็คือ be a solution เป็นประโยคต่อกันนะคะ y เท่ากับตัวนี้เป็น solution ของ ODE นี้ แปลว่าอะไรคะ เป็นคำตอบ การเป็นคำตอบก็คือ แทนค่ากลับลงในโจทย์ต้องจริง ดังนั้นคุณจะแทนค่าได้ คุณก็ต้องมี y double prime ถูกไหมคะ เราก็จะหา y prime ก่อน y เท่ากับ ตอนนี้เราโฟกัสตรงนี้นะ y เท่ากับ summation an x กำลัง n เพราะฉะนั้น y prime ของเราก็ต้องเป็น summation diff ยังไงคะ an x กำลัง n ก็ตบเลขชี้กำลังมาข้างหน้าใช่ไหมคลิปที่แล้วนะคะ n a n เลขชี้กำลังของ x ลดลงไป 1 n เท่ากับ 1 ถึง infinity แล้วมันยังเท่ากับ n เท่ากับ 0 ด้วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราทำตรงนี้เราสตาร์ทที่ n เป็น 1 ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปปรับ index เอา พอเราได้ y prime เราก็ได้ y double prime ด้วยก็คือ summation n n ลบ1 a n x กำลัง n ลบ2 n เท่ากับ 2 ถึง infinity นะคะ เราก็บอกว่าเราแทนค่า substituting นะ y double prime และ y ลงในสมการ y double prime บวก y เท่ากับ 0 นะคะ อย่าลืมนะคะ จุดประสงค์ของเราคือหาให้ได้ว่า a เป็นอะไร ถ้าได้ a ก็จะได้ y นั่นเองแทนค่ากลับลงไป y double prime ก็กลายเป็น summation ของเรา ตัวนี้ ส่วน y ก็คือ โอเคนะคะ คราวนี้ สมการนี้มันเป็นจริงนะคะ เรากำลังจะหา an ถูกไหม ดังนั้นนะคะ เราก็เห็นว่ามันคืออนุกรมที่มาบวกกัน 2 อัน ในคลิปที่แล้วนะคะครูบอกว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญมาก อนุกรม 2 อันจะบวกกันได้นะคะ ต้องทำอะไรให้มันเหมือนกัน ต้องทำ power ให้มันเหมือนกัน ต้องทำจุด start ให้มันเหมือนกัน คราวนี้ power มันมี 2 อัน ถามว่าเราจะไปทางไหนล่ะ ถูกไหมคะ ให้เรายึดนะคะว่า y ของเราอะค่ะ มันคือ summation อะไร มันคือ summation an x กำลัง n เห็นไหมคะ มันคือตัวนี้ มันคือ x กำลัง n เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะต้องยึด เราจะต้องทำตรงนี้ให้เป็น x กำลัง n ให้ได้ นะคะ พออันนี้เป็นแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เหลือแค่อันนี้ค่ะ ที่ต้องทำเป็น x กำลัง n นะคะ ถึงจะมาบวกกันได้ ตัวนี้เราก็ทำให้เป็น x กำลัง n เราก็ต้องใช้ index shifting มันมา ใช้ index shift ถูกไหมคะ index shift shift ยังไงคะ ตัวนี้เราต้องการเป็น x กำลัง n เฉยๆ เพราะฉะนั้นต้องแทน n ด้วย n บวก 2 คือเพิ่มข้างใน 2 หน่วยหรือ 2 step นะคะ เพิ่มข้างใน 2 step ก็คือ จะได้ว่าจาก n ก็เป็น n บวก 2 จาก n ลบ 1 ก็เป็น n บวก 2 ลบ 1 ก็เหลือ n บวก 1 a n บวก 2 อะไรที่มี n แทนด้วย n บวก 2 ให้หมด ถูกไหมคะ แล้วพอข้างในเพิ่มไป 2 step จุดสตาร์ทต้องเป็นยังไงคะ ลดลงไป 2 step จาก n เท่ากับ 2 ก็เลยกลายไปเป็น n เท่ากับ 0 ตัวหลังยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามี x กำลัง n เหมือนกันแล้วจุดยึด แล้วแถมผลพลอยได้เราได้จุดสตาร์ทเดียวกันมาด้วย ทำให้เราสามารถที่จะบวกอนุกรม 2 อันนี้ได้ เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นอะไรคะ ขอเขียนอีกหน้านะคะ summation เหมือนดึงออกมาใช่ไหม แล้วก็เอา x กำลัง n ออกไป เหลือข้างในก็คือ n บวก 2 n บวก 1 a n บวก 2 แล้วก็บวก a n นะคะ โน้ตไว้นิดนึงนะคะ โน้ตไว้นิดนึง ตรงนี้ Ax กำลังสองรู้จักใช่ป่ะ บวก bx บวก c ตัวนี้มันจะเป็น0สำหรับทุกๆ x ก็ต่อเมื่อ คือไม่ว่าครูจะให้ x เป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้ x เป็นอะไรก็แล้วแต่ สมการนี้เป็นจริงเสมอเมื่อไหร่ ก็เมื่อ a จะต้องเป็น0 b ก็จะต้องเป็น0และ c ก็จะต้องเป็น0พร้อมๆกัน มันคือกำลังบอกว่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0สำหรับทุกๆ x ตัวนี้นะคะ x ตัวนี้ก็คือ x ยกกำลังต่างๆ ถูกไหมคะ ก็คือค่าของสัมประสิทธิ์ตรงนี้มันจะต้องเป็น0พร้อมกัน มันก็มาอิงสิ่งที่ครูกำลังพูดตรงนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าเรากระจาย n เป็น0ก็ได้เทอมที่เป็นค่าของสัมประสิทธิ์เฉยๆ แล้วก็ถัดมา n เป็น1ก็คือได้ x กำลัง1อันนี้ก็คือค่าสัมประสิทธิ์เหมือนคล้ายๆ b ตรงนี้แทน n เป็น2ถูกไหมคะ ก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2 n เป็น3ค่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง3แล้วคราวนี้ครูบอกว่ามันเป็นจริงก็คือมันมีค่าเท่ากับ0ตัวนี้ is true ถูกไหมคะ เมื่อไหร่ เมื่อสมการนี้มันเท่ากับ0เป็นจริงเมื่อ n บวก2 n บวก1 an บวก2บวก an มันจะต้องเป็น0ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนให้ชัดนิดนึง is true for all x นะคะสำหรับทุกๆ x when นะคะเมื่อค่าสัมประสิทธิ์มันต้องเป็น0นั่นเอง คราวนี้เป็น0สำหรับอะไรสำหรับ n ที่เท่ากับ0 1 2 ไปเรื่อยๆ ตรงนี้เอามาจากไหน ตรงนี้ต้องเขียนนะคะ มันก็เอามาจากตัว sum ของเราตัวนี้แหละค่ะ sum ตัวนี้มัน start n ตั้งแต่0ถึง infinity ค่าสัมประสิทธิ์มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตาม0ถึง infinity ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่าสัมประสิทธิ์มันจะเป็น0มันก็ต้องเป็น0สำหรับ n ที่ตั้งแต่0จนถึง infinity เหมือนกัน ตัวนี้แหละค่ะ คือสมการที่เรียกว่าความสัมพันธ์เวียนเกิด เอา a ตัวถัดไปนะคะ คือสิ่งที่เรากำลังจะหามาจากตัวก่อนหน้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจัดรูปนิดนึง